ดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเรา สองหมอขอลงทุนจากเพจ สองหมอขอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ส์ดีๆที่ชื่อว่า MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำ ท่านผู้ชมผู้ฟังเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้ามาสู่การวิเคราะห์สินทรัพย์คู่ๆด้วยกราฟนะครับจากแอป TradingView ด้วย indicator ที่ชื่อว่า MACD นะครับ อธิบายง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนสู่เพื่อนฟังนะครับผม เอาวันนี้สินทรัพย์ของเราคือกูคืออะไรไปดูกันนะครับ เป็นเหรียญดังเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญ Civic หรือว่าชื่อย่อคือ CVC นะครับ ใช้ของ Binance จะดีกว่านะครับ มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ เหรียญ Civic นี่ก็เป็นเหรียญดัง ในกลุ่ม ของการ ส่งต่อข้อมูลนะครับ โดยใช้ Ethereum Token นะครับ ส่งผ่านข้อมูลแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับผม โอ้ Time Frame Month นี่พบว่ายังไม่มี MACD นะครับ สงสัย บริษัทเหรียญยังไม่ยาวนานพอนะครับผมอ้าวมาดูซิ Time Frame Week ซิ่งไหมครับ Civic ของเรานะครับ โอ้โห Time Frame Week นี่ดูไม่จืดเลยนะครับ เพราะว่ามีการตัดลงของตัวเส้น MACD line นะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดเส้นสีแดงลงไปแล้วนะครับผม ตัดได้หลายสัปดาห์แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัดลงได้ สิบ สัปดาห์นะครับ พบแท่ง histogram นะครับดำดิ่งลงใต้น้ำเลยนะครับ แต่ก็อาจจะมีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่านะครับ เล็กๆครับ จากการที่ตัวแท่ง histogram นี่ดูแท่งนี่ความลึก ค่อนข้างลึกลดลงนะครับ ผมมีแท่งเปลี่ยนจากสีแดงเป็น สีชมพู เล็กๆนะครับผม ก็ time frame week ก็ยังเป็นสัญญาณขาลงอยู่นะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะมีการกลับตัวหรือเปล่านะครับ ให้แฟนคลับได้ดีใจกัน หรืออาจจะหลอกเล่นหรือเปล่านะครับ ไปดู time frame day กันเลยนะครับ โอ้โห แต่ time frame day นี่เหมือนมีสัญญาณกลับตัวนะครับเพื่อนๆครับ จะพบว่ามีการตัดขึ้นของตัว MACD line นะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดเส้นสีแดง Signal Line ขึ้นนะครับ ตัดได้ สาม วันแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม ทับดูแท่ง histogram ได้นะครับ ผมมีการสูงชันของตัวแท่ง histogram เป็นสีเขียวเข้มขึ้นไปนะครับ เหนือน้ำ บ่งชี้ว่าอาจจะมีการ สัญญาณการกลับตัวในภาพย่อย Time Frame Day หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณา ดูนะครับผม อย่างที่บอกนะครับสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีนะครับขึ้นลงจากสภาพคล่องเป็นหลักนะครับ เรื่องปัจจัยพื้นฐานก็วัดกันได้ยากครับ เพราะไม่มี Asset Back ที่เป็นลักษณะของบริษัทจดทะเบียน เราไม่สามารถดู Asset ดูผลประกอบการเปรียบเทียบได้นะครับผม เพราะฉะนั้น valuation การประเมินมูลค่านี่เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับ ส่วนใหญ่ก็เจ้ามือดันล้วนๆไม่ใช่ เป็นลักษณะของสินทรัพย์เม็ดเงิน สภาพคล่อง และก็จิตวิทยาตลาด นะครับ การให้ค่า ของมวลชนล้วนๆเลยนะครับผมก็เพื่อนๆก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับ มีวินัย มี mindset ที่ดี มีการบริหารจัดการพอร์ตที่ดี ก็จะทำให้เพื่อนๆอยู่รอดได้ในตลาดเก็งกำไรตลาดนี้นะครับผมก็ ลองใช้เทคนิคกันดูนะครับ เข้าออกตาม indicator แล้วก็ time frame ที่ใช้นะครับ เข้า indicator ใดก็ออก indicator นั้นนะครับ เข้าตาม time frame ใดก็ออกตาม time frame นั้น เช่นเพื่อนเข้าด้วย MACD ก็ออกด้วย MACD ครับ มีแท่งแดงก็ออก เจอแท่งเขียวแท่งแรก ก็เข้านะครับผมลองใช้กันดูนะครับผมเข้า time frame day ก็ออกตาม time frame day จะเข้าตาม time frame week ก็ออกตาม time frame week จะเข้าตาม time frame หนึ่งชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ก็ออกตาม time frame หนึ่ง ชั่วโมง หรือ สี่ ชั่วโมงที่เพื่อนๆเข้าหรือออกนะครับ อย่างมีวินัย ลองปรับใช้กันดูนะครับ จำไว้ครับ การเข้าออกตาม time frame และ indicator และการมีวินัย mindset ที่ดี อาจจะไม่ได้ทำให้เพื่อนๆได้กำไรทุกครั้ง แต่จะทำให้เพื่อนไม่ขาดทุนหนัก และยังมีเงินต้นมา ตั้งต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม
และถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ